ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถกระบะที่น่าตื่นเต้นและมีเอกลักษณ์ที่สุดในตลาด สองพันยี่สิบห้า Hyundai Santa Cruz รถกระบะขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานระหว่างความอเนกประสงค์ของกระบะกับความนุ่มนวลในการขับขี่ของ SUV ได้อย่างลงตัวเราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกรายละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะไปจนถึงราคาที่น่าสนใจของรุ่นใหม่นี้ เริ่มที่ภายนอกก่อนเลย สองพันยี่สิบห้า Hyundai Santa Cruz มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงดุดัน พร้อมไฟเลดแบบ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ฮุนไดไฟหน้าจะถูกติดตั้งต่ำลงเล็กน้อย เสริมความล้ำสมัยให้กับตัวรถปีนี้มีการปรับดีไซน์กันชนหน้าเล็กน้อย ให้ดูสปอร์ตและแข็งแกร่งขึ้นเส้นสายของตัวรถได้รับการออกแบบให้มีความพลิ้วไหวและแอโรไดนามิก เหมือนรถครอสโอเวอร์มากกว่ารถกระบะทั่วไปด้านข้างดูสปอร์ตและกระชับมีซุ้มล้อที่โดดเด่นและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่เพิ่มความน่าเกรงขามด้านท้ายมาพร้อมกับกระบะที่เชื่อมต่อกับห้องโดยสารอย่างลงตัว มีไฟท้ายเลดและฝากระบะที่สลักคำว่า Santa Cruz ไว้อย่างภาคภูมิใจพร้อมบันไดในกันชนหลังเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV ระดับพรีเมียมมากกว่ารถกระบะฮุนไดได้พัฒนาเรื่องวัสดุภายในให้มีความหรูหรายิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยพื้นผิวสัมผัสนุ่มหนังแท้เป็นอุปกรณ์เสริมและมีไฟ ambient light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูหรูหรา แผงหน้าปัดออกแบบให้เรียบง่ายทันสมัย มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกันทั้งสองหน้าจอมีความคมชัดใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งได้ตามใจคุณระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Bose ในรุ่นท็อปนอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี ซี หอลายจุด และฟีเจอร์กุญแจดิจิทัลที่ให้คุณสามารถสตาร์ทรถและปลดล็อกผ่านสมาร์ทโฟนได้ เบาะนั่งทั้งหน้าและหลังนั่งสบาย มีพื้นที่วางขาเพียงพอ แม้จะเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดเบาะหลังสามารถยกขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่เก็บของซ่อนได้ และยังมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ใส่ใจเช่นช่องวางแก้ว และช่องแอร์ด้านหลัง ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Santa Cruz มีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบรุ่นพื้นฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ส่วนใครที่ต้องการความแรงรุ่นเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร จะตอบโจทย์มากกว่าด้วยกำลัง สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สามร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ฟุตพร้อมเกียร์ dual clutch แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและแม่นยำ รุ่นนี้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน หกจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะซานต้าครูซยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ HTRAC ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในสภาพถนนลื่นหรือทางฝุ่น ถึงแม้จะไม่ได้เป็นรถลุยแบบออฟโรดเต็มตัว แต่มันสามารถวิ่งผ่านทางลูกรัง หิมะหรือเส้นทางขรุขระได้ดีความนุ่มนวลในการขับขี่นั้นยอดเยี่ยมด้วยโครงสร้างแบบโมโนคอกที่ใช้ร่วมกับฮุนไดทักสันทำให้รู้สึกมั่นคงบนทางหลวงและควบคุมได้ง่ายในเมือง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่หาได้ยากในรถกระบะ สำหรับราคาจำหน่ายฮุนไดตั้งราคาเริ่มต้นของรุ่น เอส อี ไว้ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์อเมริกา ส่วนรุ่น Top Limited ที่มาพร้อมเครื่องเทอร์โบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครันจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์อเมริกา เมื่อพิจารณาถึงฟีเจอร์เทคโนโลยีและความอเนกประสงค์แล้วซานต้าครูซถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่มรถกระบะแนวไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สองพันยี่สิบห้า Hyundai Santa Cruz คือรถที่คุณควรพิจารณาขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม MPV AUTO GARAGE เพื่อชมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกอีกมากมาย